สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแกะเคสนะครับของยี่ห้อ Nillkin นะครับผมผมทำการแกะให้ดูนะครับ สามารถใช้วิธีนี้กับเจ้า iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ iPad Pro ต่างๆนะครับ ในการใช้เคสของ Nillkin นะครับผมนี่นะครับ นี่เป็นเคสนะครับ หลายคนถามมาว่ามันแกะยังไงนะครับ วิธีการแกะนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเราแกะตรงนี้ก่อนเลยครับ บางคนว่าแกะยากครับสำหรับผมผมแกะบ่อยมากครับ แกะง่ายครับ แกะเอาตรงนี้ออกก่อนครับ มุมตรงนี้ออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ นี่มันจะมีมุมนะครับ เราเอาออกตรงนี้ครับ นี่นะครับ ผมออกแบบนี้ครับนี่แล้วก็ดันออกครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับในการแกะ ไม่ยากเลยครับ ดันตรงมุมนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ดันข้างแล้วก็ดึงตรงนี้ออกครับ มันจะเป็นล็อกของมันเอง ก็ออกแล้วครับ ผม เดี๋ยวผมจะใส่เคสให้ดูเลยนะครับ ผมครับผมวิธีการใส่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถใส่ง่ายครับ ผมก็คือนี่เลยครับ เราเอากล้องไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบล็อกให้เอาเรานะครับเอา iPad ดัน iPad ลงเลยครับ ผมตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดัน iPad ลงตรงนี้นะครับ ดันไว้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ดันไปเลยจากนั้นครับ เราแบบนี้ครับ นี่ครับ จับตรงนี้ครับมันใส่นี่ครับ ผมเห็นไหม ดันมุมตรงนี้ครับ ใส่ทีละมุมครับ ผมทีละมุม เรียบร้อยครับ แล้วก็หาจุดที่เราจะบีบนะครับ บางทีมันไม่เข้าแล้วก็ดันครับ ดันแบบนี้ครับ นี่เพราะว่าบางทีมันคาตรง อันนี้ครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย นี่ครับ ดันมุมทุกอย่างเข้าไปครับผม นี่เลยเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จครับในการใส่เคส ดูครับดูตรงมุมเลยครับ ถ้ามันไม่เข้าเราก็เปิดได้ครับผม นี่เลย เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ PrePlay ขอบคุณครับ